เรียกได้ว่าออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราทั้ง สิบสี่ คนนะครับงานนี้อย่างที่เห็นในภาพนะครับก็มีโค้ชออสมาด้วยนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็มานะครับโดยรายงานบอกว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นครับเพราะว่ามีแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับ ไปคอยส่งนักกีฬาถึงสนามบินสุวรรณภูมิกันเลยทีเดียวครับ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรสดใสขนาดไหนมาดูกันครับคุณผู้ชม
ตรงเคาน์เตอร์ก่อนคนอื่นเขาเลยอะ
ไม่ได้จะมาสายไม่ได้แล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเรากันเยอะๆนะคะ ก็ตีสามเนาะตีสามก็จะดึกๆหน่อยนะคะ ก็พักผ่อนนอนตั้งแต่หัววันนะคะ <laughs> แล้วก็ตื่นมาเชียร์วอลเล่ตอนกลางดึกค่ะ ส่งแรงใจแรงเชียร์พวกเราเยอะๆนะ ต้องการกำลังใจมาก please
กินข้าวมายังคะ
กินแล้วค่ะ
แล้วได้ข้าวเหนียวหมู
ยัง
ต้องตามหาข้าวเหนียวหมูจากคนนั้น
พี่มุ้ยเผื่อไปกินที่โดฮา
ใช่
กับกินบนเครื่อง แต่ว่า
ยี่สิบห้าชั่วโมงโดยรวมแล้วทั้งหมดในการเดินทางครั้งนี้
บี ซี ขอ บี ซี ยี่สิบห้าชั่วโมง
พร้อมใช่ไหมพร้อมแหละต้องพร้อม
ก็หนึ่งวันอะยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะ
ใช่
เฉพาะเวลาเดินทางนะคะ
แต่ ก็รอต่อเครื่องแต่แต่จริงๆแล้วเราเราเดินทางวันนี้เราไปถึงสิบสองชั่วโมงของเขานะ
วันที่สิบสองอะ
แต่ถ้าเป็น ใช่ถ้าเป็นไทยก็สิบสามไม่นาน
ไม่นานค่ะ
นาน
หนึ่งบวกหนึ่ง
ใครอยากถามกัปตันบ้างคะตอนนี้กัปตันถือไมค์อยู่ส่งคำถามมาได้นะคะเดินทางปลอดภัยมีชัยทุกแมตช์นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ สาธุ เออจะเก็บ
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยตั้งแต่ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งกัปตันมาเนี่ยยังไม่เคยถามกันเลยรู้สึกยังไงบ้างครั้งแรกที่ผู้สอนบอกว่าเป็นกัปตันวินาทีแรกรู้สึกยังไง
ว่า <laughs> ดีใจก็ตื่นเต้นทั้งดีใจและตื่นเต้น ทุกอย่างมารวมตัวกันหมด <laughs> ก็อย่างที่บอกไปว่าก็เป็นเกียรติสำหรับตัวเองด้วย ก็ดีใจที่ได้รับตำแหน่งนี้นะคะ ก็เนาะได้แล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่และดีที่สุดมัน
เมื่อวานตอนงานแถลงข่าวพี่แขมายืนข้างๆพี่เขาบอกว่าเขาอยากเห็นเราไฟกับผู้ตัดสิน
เขาบอกว่า
ทำได้ใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าหนูแบบไปไหว้กับกรรมการแล้วได้แต้มอ่ะเขาจะให้หนูหนึ่งหมื่นบาท
อ่ะพูดพูดพูดตอนนี้เลยเอาเอาเอาให้ได้ยินเป็นไลฟ์สดเลย
ใช่พี่แขนะคะพี่แขพี่แขรัศมีแข
อ่าตามหาตัดประกาศตามหาตัวได้เลยใช่ไหม
<laughs> ก็เลยบอกว่าโอเคทัดดาวจะสู้สู้ <laughs> ก็พยายามจะทำให้ได้แต้มมานะเผื่อแบบไปสู้
ไปให้ได้ได้ได้แต้มละหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่น
อ๋อหนึ่งหมื่นโอ
คุณแม่บอกหนึ่งหมื่น
้ แสดงว่าต้องหาไฟเยอะๆแล้ว
และต้องให้ได้แต้มด้วยนะคะถ้าไม่ได้แต้มก็ไม่ได้
คนเขาบอกว่าขอให้ชนะรัวๆ
ขอบคุณค่ะก็จะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้เยอะที่สุดนะ อย่างน้อยตั้งเป้าหมายเราก็อย่างละสองสนามละสองนะคะแต่ถ้าแบบชนะ <laughs> ถ้าชนะทั้งหมดเลยก็ถือว่าเป็นกำไรกับพวกเราอย่างที่บอกว่าทุกแต้มทุกคะแนนมีค่า เราก็จะไม่ ประมาทเราก็จะทำให้ดีที่สุดของพวกเราค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้ มีอะไรแบบพกติดตัวในการเดินทางไหม
พกติดตัว
ที่ที่มีประจำยาดมตุ๊กตาอะไรเงี้ย
ยาดม
มีมีไหมที่แบบของกัปตัน
แมส
ที่ตอนนี้ที่มีกับตัวเลยอะอะไรที่เป็นมีไหมไม่มีอ๋อมีแค่นาฬิกา
นาฬิกายามัดผม
อ่าอย่างอย่างอย่างบางคนเขาส่วนใหญ่จะเป็น ยาดม
ยาดมมีแปรงสีฟันมี ข้าวมีมาม่าด้วย
น้องสองหน่อยพาไปหาน้องสอง มีคนเขาเรียกร้องน้องสองอีกแล้วอ่ะ
ตามมาค่ะ น้องวิปไปนะคะน้องวิปไป
ได้ยังข้าวเหนียวอ่ะเนี่ยกัปตันยังไม่ได้เลย
กัปตันหมูทอดหมูฝอยหมูทอดหมูแผ่น
หมูทอด
หมูแผ่น
เขาอนุญาตให้เอามาขายได้เหรอคะในสนามบินนะคะ
หมูทอด เอาทั้งสอง
หมูแผ่นแข็ง
นี่ค่ะเขามาขายในสนามบินหมูแผ่น
หมูทอดหมูแผ่นหมูทอดหมูฝอย
เขาเอามา ตำรวจค่ะ
หมูแผ่น
คนนี้เขามาขายหมูทอดในสนามบินค่ะ
หมูแผ่นค่ะ
อ้าว ไปไหนแล้ว TikTok คุณอ่ะโดนแบนไปแล้วเหรอ
มา
กัปตันพาไปเม้าท์มอยหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
เอาอะไร อ่ะ
มอบหน้าที่ต่อไปให้น้องสองนะคะ
เอ้าไปไหนอะคะ
เขาเบื่อแล้วสัมภาษณ์
เอา เอา หนูก็หนูก็แบบแอบแอบแอบส่งให้
ได้ไหมแบบเขินๆ
พี่อุ้มแล้วไง
เขาจะเจอน้องสอง
ไหนอะหนูไม่เห็นนะหนูไม่เห็นคอมเมนต์ไงคะ
อ๋ออยากเห็นคอมเมนต์เดี๋ยวบอกนะ
ไม่อยากเห็นคอมเมนต์ไหนคะดูหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ไหนอะคนดูสิบคนเหรอคะนะไม่ใช่ดาวสิบดา
ใช่
ว เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณนะคะ อย่าลืมเชียร์ พวกเราด้วยนะคะตีสามค่ะ
อันยองฮาเเซโยตีสาม
ไม่ดึก แมตช์แรกแข่งกับบังกาเลียเวลากี่โมง
แล้วพูดภาษาญี่ปุ่นต้องพูดว่าอะไรคะสวัสดีตอนกลางคืน
คำบังวา
คำมังวา
คำบังวา
คำมังวาทุกคน
กับเกาหลีล่ะ
안녕하세요 잘 자요 บ๊ายบาย
ใส่ใจโย
good night ไง
คำบังวา
มันอะไรจะจะ
อันนี้ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้
สี่ทุ่มโอยาสมินาไซ
อาริสนิมานาไซ
โอยาสมินาไซ
แล้วเกาหลีอะคะ ขออีกทีเกาหลี
잘 자요 good night
ใจโย ทุกคนวันที่สิบห้าใช่ไหมต้องรีบนอนนะคะต้องรีบนอนตั้งแต่หัววันเพราะว่าจะได้ตื่นมาเชียร์พวกเราตีสามครึ่ง
บังกาเลีย
อือฮะมากาเลีย
ตีสามเลย
ไม่ใช
ไม่ใช่
อยู่
มั่วแล้ว
่
เมก
อเมริกา
อเมริก
าโอ้โห
โอ้ยพากันมั่วแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไม่เอาไม่เอา
า คนนี้นะคะทุกคนคะ
พากันมั่วอเมริกาทุก
นี่ค่ะแล้ว
หมดแล้วต้องไปจองที่นั่งอ่ะ
อะไรอีก
อ๋อบอกตารางแข่งมั่ว
เราแข่งกับ สหรัฐก่อนแมตช์แรก
อเมริกา
แมตช์ที่สองเซอร์เบีย
กี่โมงคะ
แมตช์ที่สามแคนาดาแมตช์ที่สี่ Korea นี่เป็นไงทัดดาวจะไปแข่งกับใครแมตช์แรก
ไม่ไม่นี่นี่อันนี้ตกผิด
บังกะลี
อ๋อ
ขอโทษ
ขออุ้ยขอโทษ
เขาตกถูกแล้ว
อุ้ยขอโทษ ทัดดาวขอโทษ ช่วงจังหวะเมื่อกี้กล้องออกสื่อ
อุ๊ยไม่ขอโทษค่ะ
ออกสื่อมัน
ไม่เป็นไรเราให้ดู
ทัดดาวแล้วทัดดาวจะไปแข่งกับใครคะ ทันไหม
ไม่อีกรอบนึงไปแข่งกับใครคะ
จะไปแข่งกับใคร
แมตช์แรก
อ๋อเออโทษ
น้องน้องถูกแล้วแต่ว่าเทียบผิด ออกสูงไปเหรอ
เดี๋ยวยื่นใบ ซองขาวออกเลยอุ้ยอุ้มสวยยัง
อุ้ย สวยอะกลับมารอบนี้สวยบอกแล้ว
นิดนึงไงอุ้ยอย่าพูดดี
เอาก็สวยจริงอะ
เขินอีก ไหนทัดดาวมานี่ดิมาดูดิ ว่าพี่อ่ะสวยเท่าทัดดาวหรือยัง พี่อาจจะไม่สวยเท่า เพราะว่า
ไม่
อ่ะ
พี่อะ number one
อ่า
เรื่องอายุ
หยุ่มกันแล้วหนึ่งทัดดาวหยุ่มหนึ่ง
หยอก
ติดไปแล้วหนึ่งเจอแน่
รักดอกบวกหนึ่งใช่ไหม
บวกหนึ่ง
บวกกาแฟ
หักคะแนนหักคะแนนแล้วหนึ่ง
บวกกาแฟหนึ่งรักดอกจึงหยอกเล่นถ้าไม่รักก็ไม่หยอก
อ่านหรือเปล่ามองมองไม่เห็น
พี่กลับมาทีหลังแล้วพี่บอกว่าทัดดาวถ้าเราเลี้ยงกาแฟไปแล้วว่าเลี้ยงพี่ย้อนหลังได้ไหมหนึ่งแก้วแล้วพี่ก็ไปหาร้านกาแฟมา
บอกว่า กาแฟแก้วละหนึ่งพันบาท
ละหนึ่งพันบาท ที่ไหนสักแห่งนี่แหละ
แก้วละหนึ่งพันบาทนะคะกาแฟ
ก็
อาดาวต้องเลี้ยงใช่ไหม
<laughs> พี่เลี้ยงทั้งทีมเท่าไหร่นะสามพันวันนั้น
ใช่ สามพันแล้วเขาเลี้ยงหนูก็คืออเมซอนเจ็ดสิบบาทแต่ว่าเขาให้หนูเลี้ยงหนึ่งพันบาทพี่คิด
แต่
อ่า
ว่ายังไงคะ
ในฐานะกัปตันไงฉลอง
ใช่แล้วเขาแล้วเขาโอเคนะเขาน่ารัก
แล้วเขา
โอเครับทราบแล้วนะ
เขามาทีหลัง
รับทราบ
ที่แปดชาวเฟซบุ๊กเป็นพยาน
ใช่เขาน่ารักมากเป็นกัปตันที่ ปลื้มใจเพราะว่าเลี้ยงกาแฟพี่วานหนึ่งพันบาท
อ๋อเขามาทีหลังเขาไม่เคยจะได้กินแบบกาแฟเราอ่ะเพราะว่า <laughs> เขามาช้า
เขาเลี้ยงกันไปหมดแล้วพี่ไม่ได้กินเลยสักคน
ใช่
แต่พี่ไม่เป็นไรแล้วก็โอเคไง เอ่อเราจะคุยกันเรื่องอะไรอีก
พาไปหาใคร
ไอ้สองคุยกับใคร ทำไมไม่มาคุยตรงนี้
คุยกับใครอะ
คุยภาษาอังกฤษ
คุย
แล้วก็ทุกคนอ่ะเขารอคุยกับสอง
เนี่ย ไม่ใช่ภาษาไทย
เอาเอา
อยู่
เนี่ย
งี้เมื่อกี้สองคนนี้เขาอ่าบอกสวัสดีตอนกลางคืนกันไปละ
คุยไป
อ่ะอาเซอร์ไบจานบ้างค่ะภาษา
อาเซอร์ไบจาน
อาเซอร์ไบจาน
สวัสดีภาษา
ตอนตอนกลางคืนเหรอ
ตอนกลางคืนเหรอสวัสดีตอนกลาง
กลางคืน
คืนแล้วก็
Good night Good night
good night ภาษา
ลาแล้วบ๊ายบายอะไรเงี้ยมีไหมคะ โอเค
ลาแล้วบ๊ายบาย Good night
โอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอเคค่ะ โอเคไม่เป็นไร
แทบไม่มีเวลาหยุดกัน ทั้งในส่วนที่ จบจากลีก ข้างในภายในประเทศก็ อะไรตั้งซ้อมในวันแรกเหรอ แข็งแรงกว่าเพื่อน ก็มาซ้อมกัน พวกเราที่ไปเล่นต่างประเทศก็ กลับมาก็ไม่ได้พักก็มาซ้อมกัน ก็แสดงต้องขอบคุณพวกเราที่มีใจให้กับชาติบ้านเมือง นะมีใจให้กับส่วนรวมให้กับ สิ่งที่เราควรจะต้อง ตอบแทนบุญคุณคือบ้านเมืองของเรานะครับชื่อเสียงของบ้านเมืองเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด สมาคมเองยืนยันว่า เราทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวม เพื่อเพื่อชาติบ้านเมืองเป็นสำคัญเป็นหลัก เราไม่ได้แสวงหาประโยชน์เพื่อส่วนตัว เพราะฉะนั้นก็อยากให้เป็นเป็นวัฒนธรรมของพวกเราครอบครัววอลเลย์บอล อันนี้ก็ขอบคุณเราเป็นเบื้องต้นนะครับ ก็รายการนี้ ก็พวกเราคงทราบดีว่าเป็นรายการที่ แฟนกีฬาวอลเลย์บอล ทั้งชาวไทยโดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ย เฝ้าติดตามนะ พอเฝ้าติดตามก็ บางส่วนก็มีการคาดหวังนะครับ กับ ความสำเร็จของพวกเรา นะครับ กับความสำเร็จของพวกเรา ก็ไม่อยากให้พวกเราแบกความคาดหวังของ ของพี่น้องประชาชนไปมากจนเกินไปนะก็ขอให้เรารู้ว่า งานที่เราทำเนี่ย มีคนเขาสนใจติดตาม ให้กำลังใจนะ และดูพวกเราอยู่ บางส่วน นะเราก็คงทราบดีว่า มันก็ต้องมีแหละครับคนที่ อาจจะไม่ได้มีทัศนคติ หรือว่ามี การที่จะมาให้กำลังใจพวกเราบ้างหรือมาติตำหนิติชมพวกเราบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะ เราโดนกันมามากแล้วก็อยากให้พวกเราอย่าไป คิดมากคิดว่า เขาติเพื่อก่อกันแล้วกัน เราจะได้สบายใจนะครับ ก็ขอให้เราจะได้สบายใจทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับเหมือนทุกครั้ง บอกทุกครั้งว่า ไม่สมาคมก็ไม่ได้คาดหวัง นะว่าจะได้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่ขอให้ทุกคนทำให้ดีที่สุด สิ่งที่ไปคราวนี้ นะก็ความหวังเราต้องมีอ่ะ เวลาจะแข่งขันมันก็ต้องมีความหวังอ่ะ แข่งขันเราก็หวังชนะ แล้วเราก็มีเป้าหมายร่วมกันอยู่ ตั้งแต่รุ่นพี่ๆเจ็ดเซียน ก็คือเป้าหมายโอลิมปิก นะครับจะครั้งไหนก็ตาม เราก็ต้องตั้งเป้าหมายไปสู่ตรงนั้น ด้วยกัน เพื่อสานฝันของรุ่นพี่แล้วก็ของเราด้วย ให้ไปสู่ตรงนั้นให้ได้นะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เรายังมีความหวังถึงแม้จะไม่มากนัก แต่ในเมื่อมีความหวังเราก็ต้องใช้ความพยายาม แต่ได้ใช้ความพยายามจนถึงที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าอะไรกันนะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับวัฒนธรรมของทีมอยากให้รักษาไว้ นะความเป็นทีมความมีน้ำใจ สู้ วัฒนธรรมมิติของ ความเป็นไทย ยิ้มแย้มแจ่มใส มีสัมมาคารวะ การไหว้ หรือการแสดงออกที่เราเคยทำมาแล้วอยากที่เห็นว่ามันดีทั่วโลกเขาชื่นชมเรา ทั่วโลกเขายกย่องเรา นะก็ขอให้พวกเราได้ถือปฏิบัติต่อ นะครับเพื่อจะได้เป็นวัฒนธรรมของทีมเรา เราไม่ชนะ ในแมตช์การแข่งขัน แต่ถ้าเราชนะใจ ในอีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่ง ก็คิดว่ามันก็เป็นชัยชนะที่เราควรจะภาคภูมิใจไม่แพ้ไป ชนะ ในการแข่งขันด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเราทำให้สองอย่างหรือหลายๆอย่าง สมบูรณ์ได้มันก็จะยิ่งดีนะก็จะยิ่งดีที่สุด ก็ฝากความหวังไว้กับพวกเราทุกคน ฝากความ คาดหวังฝากความ เเชื่อมั่น ของพวกเราทุกคนของคนไทยทุกคนไว้กับพวกเราด้วยนะ ก็ขอให้พวกเราทำให้เต็มที่สู้ให้เต็มที่นะครับ นะครับสู้ให้เต็มที่ก็ขอให้โชคดี นะครับขอให้โชคดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยนะโชคดี ก็อย่างนี้ เมื่อวันที่เจ็ด เราไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพ ท่าน เราทูลเกล้าทูลถวายเหรียญท่านนะ ท่านก็ มีเมตตา นอกเหนือจาก ให้กิฟพวกเราแจกกันยัง กิฟแจกพอไหมกิฟ พระเทพ ก็อยากให้ติดด้วยนะ ท่านแข่งอ่ะท่านจะได้เห็นนะ <laughs> แล้วก็เป็นกำลังใจเราแล้วเป็นกำลังใจเรา นอกจากนั้นแล้วท่านก็ยัง มีเมตตานะ เหรียญที่เราทูลเกล้าถวายท่านเนี่ย ท่านให้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังเนี่ย เอาไปให้ท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรพวกเราคนรู้จักนะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร ปลุกเสกให้นะ แล้วก็พระราชทานคืนให้กับพวกเรา นะพระราชทานคืนให้กับพวกเรา ก็เลยอยากจะเอามาให้พวกเราเอาไปติดตัวไปเพื่อเป็นสิริมงคล นะ ยกเว้นเอใช่ไหมไม่เอเอ ไม่ได้มาเอไว้ค่อยให้ทางนู้นนะ อ่ะก็เนี่ยท่านเมตตากับเรามากนะ ทรงเมตตากับเราแม้ถ่ายรูปฉายพระรูปท่านก็ท่านก็ทรงฉายให้เฉพาะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดี ก็ขอให้พวกเราได้ เห็นว่าแม้แต่ ราชวงศ์ตั้งแต่ในตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชินีสมเด็จพระเทพ ท่านทรงมีเมตตากับพวกเราทั้งนั้นนะครับ ก็อยากให้พวกเราได้มีกำลังใจขวัญกำลังใจจากสิ่งที่ท่านได้พระราชทานให้กับพวกเรา ก็ขอ มอบคืนให้เป็น ขวัญเป็นสิริมงคลกับพวกเรา อ่ะ หยิบหยิบหนึ่งเหรียญ ตู้ เฮ้ยใครใครใครมั่งใคร ครบไหม ไม่ไม่ไม่ใครใคร ไม่มีใครบ้างไงไม่มีใครบ้าง ด้วยไหมด้วยไหม ไม่ใช่ไหม <laughs> แชมป์แชมป์ไอ้นั่น แชมป์ ใช่เปล่า ด้วยเปล่า อะไรนะ ได้ไหมล่ะ
อีกทีเป็นไงคะ
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นสิริมงคลค่ะ
เออเอ๊ะ
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเด็กๆเขาแต่หัวกันใหญ่เลย
นี่วางไว้จริงเว้ย เฮ้ยเหลือใครอีกอะ
จริงๆเป็นเหรียญที่น้องๆ
เหลือใครอีกอะ
ที่น้องๆได้แชมป์เอเชียนะคะ
ใครใคร
แล้วเราเอาไปทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพ
เดี๋ยวเอ
เสร็จแล้วท่านก็
ใช่ไหม
อ่า
นี่นี่จะให้
ให้เจ้าคุณธงชัยอะค่ะปลุกเสกให้
เจ้าที่ด้วยเปล่า
แล้วก็ ส่งกลับมาให้ที่สมาคมเพื่อให้เด็กๆเนี่ย
ให้เด็กไป
ได้เอาไปเป็นสิริมงคลค่ะ
เอา ใครไม่ได้เอา
เด็กๆเอาเอาแต่หัวอย่าเลย ไม่ใช่อย่าลบหลู่เด้ออ่าสายมูมาเอง อย่างน้อยก็เป็นเรื่องของกำลังใจนะทุกคน อ่ามันเข้าเฝ้าได้กิฟติดผม ท่านไปเลือกให้เองด้วยกับมือ อ๋อเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกันนะคะทุกคน
อ่ะเดี๋ยว ตอนนี้กำลังรวมพลังแล้วนะคะ เสียงกัปตันทีม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราถอยก่อนเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปรวมนะคะ มาเรามาตรง ไปไปพร้อมอย่างเดียวเลย ขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะคะ มายัง อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ โอ้โหโชว์โชว์เหรียญด้วย
โอเคได้ อ่าโอเคขอกล้องนี้ก่อนนะครับขอสมาคมก่อนนะ ขอสมาคมก่อนนะครับ กล้องนะครับ หนึ่งสองสามครับ นี่ครับหนึ่งสองสาม
ครับให้หน่อย
หนึ่งสอง อ่ะเดี๋ยวขอวิดีโอข้างหลังนะ
ไหวด้วยนะครับ
ขอวิดีโอข้างหลังนะครับ
ขอวิดีโอนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
นะครับขอยืนนะครับขอยืนนะ
หนึ่งสองสาม บกมือหน่อยบกมือหน่อยบกมือหน่อย
อ่า
อ่ะขอขอป้ายด้วยค่ะขอป้ายด้วย
โอเค ขอผมนะ
ขออีกรูปนะคะ
แป้นดึงขึ้นหน่อยโอเค โอเค อ่ะ ขอกล้องนี้นะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม นี่ครับหนึ่งสองสาม
ขอเฮอีกรอบค่ะ
นี่ครับ
หนึ่งสองสาม
วิดีโอครับ ข้างหลังนะข้างหลังนะวิดีโอนะ โอเค